โดยสสวร่วมกับศอบตค่ะพัฒนาเครือข่ายบริการ เอส เอ็ม อี หนุนผู้ประกอบการชายแดนใต้พัฒนาธุรกิจให้สามารถส่งออกต่างประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดเล็กและขนาดย่อมหรือสสวร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอบตจัดกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายการให้บริการส่งเสริม เอส เอ็ม อี เพื่อเชื่อมโยงนโยบายสสวในภูมิภาคพื้นที่ชายแดนใต้โดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดกิจกรรมมีผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้เครือข่าย เอส เอ็ม อี ด้านการเกษตร การผลิตและการแปรรูป การค้าและบริการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ ได้ทราบถึงแนวทางการส่งเสริม เพื่อขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนทั้งในระดับพื้นที่และนอกพื้นที่ รวมถึงผู้ประกอบการสามารถสะท้อนปัญหาข้อเสนอแนะ เพื่อให้สสวเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าสถานประกอบการในพื้นที่มักประสบปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงแหล่งเงินทุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาตรฐานสินค้าและบริการรวมทั้งช่องทางการตลาดดังนั้นหากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับโอกาสเข้าถึงปัจจัยที่ส่งเสริมสนับสนุนเชื่อว่าจะสามารถปรับตัวและยกระดับศักยภาพของธุรกิจให้สามารถแข่งขันได้สำหรับจังหวัดยะลามีโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะคะในภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมแปรรูปการค้าและบริการโดยลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่เหมาะสมต่อการลงทุนเนื่องจากได้รับสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนและมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศมาเลเซียรวมทั้งมีสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อหลายแห่งพร้อมหนุนเสริมยกระดับผู้ประกอบการชายแดนใต้ให้สามารถสร้างมูลค่าให้กับสินค้าและบริการเพื่อให้สามารถเชื่อมโยงกับต่างประเทศได้ค่ะ